ไปพัทยาตั้งหลายครั้งทำไมเพิ่งเจอร้านนี้ ชมสวนติ่มซำอยู่ริมถนนชัยพรวิถี ด้านหน้าร้านเป็นมุมชงกาแฟ เดินเข้าไปอีกนิดนึงก็เป็นบรรยากาศสวนเล็กๆ สมชื่อชมสวนติ่มซำ และนี่ตู้ติ่มซำแช่เย็นค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ เราก็หยิบติ่มซำจากตรงนี้ค่ะ ไปวางไว้ให้พนักงานที่ร้านเขาอุ่นให้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาเสิร์ฟที่โต๊ะ นอกจากติ่มซำแล้วเขามีอาหารอย่างอื่นเยอะมาก อาหารเวียดนาม ส้มตำ ข้าวผัดอะไรมีหมด อาหารที่ไม่ใช่ติ่มซำเราต้องสแกนสั่งเองค่ะ พอพนักงานอุ่นติ่มซำเสร็จเขาก็จะมาเสิร์ฟที่โต๊ะ ตรงนี้เป็นน้ำจิ้มที่เราไปตักเองได้เลย กินฮักเก๋าให้ดูซะหน่อย อร่อยอ่ะ จริงๆวันนั้นสั่งอาหารที่ไม่ใช่ติ่มซำมาด้วย แต่ลืมถ่ายรูป ร้านเขาลึกๆยาวๆนะคะ จริงๆแล้วมีที่จอดรถหลังร้านด้วย ป้ายหน้าร้านเขียนว่าติ่มซำอาหารเช้า แต่ก็อย่างที่บอกค่ะมีอาหารให้เลือกเยอะ และเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายๆเลย ลองไปชิมกันดูนะคะ